สวัสดีค่ะ พบกับพี่ดาดาวนายร้อยนะคะ วันนี้เรามาพูดคุยกันเรื่องข้อสอบทหารเรือที่เพิ่งสอบกันมาเมื่อวันที่ 14 ที่ผ่านมานะคะ เอาล่ะ ไปที่ข้อแรกกันเลยนะคะ ข้อที่ 1 เขาบอกว่าให้ดูลักษณะของ choice ก่อนใช่ไหมคะว่าให้อะไรมาบ้าง แน่นอนค่ะ เมื่อเราได้ลักษณะของ choice แล้ว เราก็ต้องถอด root ถอด root คืออะไร เช่นคำว่าถอด root หมายถึงข้อที่ 1 ให้อะไรมาบ้าง เราก็ได้ verb 1 อีกฝั่งก็เป็น verb 1 นะคะ ตัวที่ 2 ก็ verb 1 แต่ต่างกันที่มันเติม s เห็นไหมคะ อีกฝั่งเป็นมาจาก will เนาะ won't มาจาก will not ก็คือ will verb 1 ข้อที่ 3 ได้เป็น verb 2 คู่กับ would verb 1 และข้อที่ 4 เป็น had verb 3 คู่กับ would have verb 3 เด็กๆสังเกตได้ว่าทุกข้อเนี่ยโครงสร้างถูกต้องหมดเลยนะคะ มีแปลกอยู่ช้อย2ที่กริยาเติม s ก็ต้องไปเช็คประธาน ประธานเป็นพหูพจน์กริยาไม่ต้องเติม s นะคะ ประธานเป็นพหูพจน์กริยาไม่ต้องเติม s ประธานเป็นเอกพจน์กริยาต้องเติม s เราเลยสามารถตัดตัวเลือกที่ 2 ออกได้เลย ถึงแม้โครงสร้างมันจะถูกแต่มันผิดกฎ subject verb agreement ใช่ไหมคะ ทีนี้สิ่งที่นักเรียนจะต้องรู้ก็คือโครงสร้างต่างๆใช้ยังไงนะคะ โครงสร้างต่างๆใช้ยังไง แบบที่ 1 ใช้กรณีที่เป็นความจริงตามธรรมชาติเป็นหลักวิทยาศาสตร์ นี่คือแบบที่ 1 นะคะ อันที่ 2 ค่ะ ที่เป็น verb 1 will verb 1 ใช้ในสิ่งที่เป็นไปได้ในปัจจุบันนะ ส่วนอีกอันหนึ่งที่เป็น verb 2 กับ would verb 1 ใช้กรณีเงื่อนไขที่มันเป็นไปไม่ได้ เราอ่านโจทย์และเราแปลยกตัวอย่างที่เขาชอบออกข้อสอบคือ if I were you ถ้าฉันเป็นเธอ ฉันจะทำอย่างนั้นอย่างนี้ ฉันจะซื้อบ้านหลังใหญ่ ถ้าฉันมีเงินเยอะ เนี่ยค่ะ เป็นกรณีการพูดในสิ่งที่ปัจจุบันเนี่ยไม่มีทางเกิดขึ้นได้นะคะ ต่อมาแบบสุดท้ายเขาบอกว่า had verb 3 คู่ would have verb 3 ใช้กรณีที่ เล่าเรื่องในอดีตเป็นไปไม่ได้ ย้อนเวลาไปแก้ไขไม่ได้แล้ว นี่คือโครงสร้างหลักๆนะคะ นี่คือโครงสร้างหลักๆที่จะออกข้อสอบใน if clause เพราะฉะนั้นกลับมาที่โจทย์ข้อเมื่อกี้นะคะ โครงสร้างข้อ 1 ก็ถูก ข้อ 3 ก็ถูก ข้อ 4 ก็ถูก เราจะตัดตัวเลือกออกได้อย่างไร ต้องไปแปลโจทย์ค่ะ คำนี้นะคะ fire แปลว่าไล่ออก เชิญออก บางคนอาจจะแปลว่าไฟไหม้ ไฟไหม้ แต่มันไม่เข้ากับบริบทนะคะ fire เฉยๆ แปลว่าไฟไหม้ได้ไหมได้ค่ะ แต่เราก็ต้องดูบริบทรอบข้างด้วย If students ถ้านักเรียน practice แปลว่าฝึกนะคะ หรือปฏิบัติ ถ้านักเรียนฝึกหรือปฏิบัติ working hard practice working hard ถ้านักเรียนทำงานอย่างหนักนะคะ อย่างหนัก ถ้าฝึกอย่างหนัก นักเรียน are fired ข้อ 1 ค่ะ ถ้าฝึกหนักถูกไล่ออก ความหมายไม่ได้นะคะ ผิดที่ความหมาย โครงสร้างถูกแต่ความหมายไม่ได้นะคะ ข้อที่ 3 ค่ะ การที่เราจะสมมุติว่าเป็น verb 2 would verb 1 สิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ถ้านักเรียนฝึกหนัก พวกเขาจะไม่สามารถ they would not be fired จะไม่ถูกไล่ออก พวกเขาจะไม่ถูกไล่ออกนะคะ เป็นการสมมุติในสิ่งที่ไม่มีทางเป็นไปได้ ส่วนข้อ 4 ถ้าวันนั้นเล่าเรื่องในอดีตนะคะ ถ้าวันนั้นนักเรียนฝึกอย่างหนัก เล่าเรื่องในอดีตให้ฟังนะ ถ้าวันนั้นนักเรียนฝึกอย่างหนัก ถ้าวันนั้นฝึกอย่างหนัก นักเรียนพวกนั้นเหล่านั้นจะไม่ถูก wouldn't have been fired จะไม่ถูกไล่ออก ถ้าฝึกหนักจะไม่ถูกไล่ออก ระหว่าง 3 กับ 4 ระหว่าง 3 กับ 4 การสมมุติเรื่องนี้ควรจะเป็นแบบที่ 3 ไม่มีทางเป็นไปได้ หรือแบบที่ 4 เอาเรื่องในอดีตมาเล่ามาสมมุติให้ฟังนะคะ วิเคราะห์ได้เป็นข้อ 4 เนาะในเรื่องของ if clause นะคะตำรวจออกทหารเรือออกโอกาสที่จะเจอในทหารอากาศและทหารบกก็มีอยู่ประปรายยังไงก็ฝากไปทบทวนตัวโครงสร้างหน้านี้ด้วยนะคะ เด็กๆคะพี่ดาฝากไปอีกนิดนึงนะคะ ในส่วนของเหล่าทหารอากาศค่ะ เคยออกในเรื่องของ if clause แบบผสม แบบผสมคืออะไร ฝั่งหนึ่งเป็น Verb 2 อีกฝั่งเป็น would have verb 3 ค่ะ หรือฝั่งหนึ่งเป็น had verb 3 อีกฝั่งเป็น would verb 1 นะคะ โครงสร้างแบบผสมเคยออกข้อสอบเหล่าทหารอากาศมาแล้ว ยังไงก็ฝากทบทวนอีกทีนึงนะคะ ถ้าวันนั้น had verb 3 ถ้าวันนั้นฉันไม่ถูกลอตเตอรี่ วันนี้ฉันคงไม่นั่งเครื่องบินเจ็ตส่วนตัว บินไปเที่ยวต่างประเทศอยู่แน่เลย เป็นการสมมุติในรูปแบบผสมนะคะ หรือ mixed conditional sentence นั่นเองนะคะ ฝากนักเรียนทบทวนเผื่อเจอด้วยนะคะ เราไปดูต่อกันข้อต่อมาค่ะ ข้อต่อมานักเรียนดาวนายร้อยก็ให้ choice มาต่างๆ นานานะคะ ไม่แน่ใจว่าแบบนี้แบบนั้นแต่จำ concept ได้ เด็กดาวนายร้อยจำ concept ได้ว่า เอ้ยพี่ดาเคยสอนว่าถ้า adjective สลับที่ใน choice แบบนี้มันทดสอบเรื่อง adjective order แน่เลย ซึ่งเด็กดาวนายร้อยก็จะท่องว่า det num ก็คือ determiner นั่นเองนะคะ det num ลำ จำ คุณ ขนาด อายุ รูปร่าง สี สัญชาติ วัสดุ แล้วก็ noun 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 คืออะไร ถ้าเกิดว่าเรียนแบบ English แบบภาษาอังกฤษนะคะ ก็จะมีในเรื่องของ cardinal number ordinal number ใช่ไหมคะ ที่เป็นภาษาอังกฤษเนาะ cardinal number ordinal number ลำดับก็เป็น ordinal number จำนวนก็เป็น cardinal number คุณลักษณะในที่นี้ ถ้าเรียนแบบภาคภาษาอังกฤษอาจจะเขียนได้ว่าเป็น opinion ก็ได้เหมือนกัน คนสวยคนไม่สวย น่าเกลียด นู่นนี่นั่น ขนาดในที่นี้หมายถึง size นะคะ อายุเราก็รู้ดี age เก่าแก่ใหม่เด็กนะคะ ส่วนรูปร่างก็หมายถึง shape อันนี้รวมไปถึงเรื่องของสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมพวกนั้นด้วยนะคะ สีก็ color ชาติก็ origin นะคะ แล้วก็ material นะ ถ้าข้อสอบยากอีกนิดนึงเหล่าทหารอากาศให้เพิ่มตัวนี้เข้ามาค่ะ purpose อยู่หน้านามเอาไว้ทำอะไรนะคะ เอาไว้ทำอะไร เช่น swimming pool สระมีไว้สำหรับว่ายน้ำ writing pen ปากกาที่มีไว้สำหรับเขียนนะคะ ไอ้พวก purpose ก็จะอยู่ติดกับคำนาม นี้ฝากเผื่อไปเหล่าทหารอากาศกับเหล่าทหารบกนะคะ เพราะว่าสองเหล่านี้อาจจะเล่นนอกบทไปอีกนิดนึงนะคะ มีสไตล์ข้อสอบที่เพิ่มความยากเข้ามาอีกนิดนึง ในส่วนของข้อนี้ค่ะ ก็สามารถโยงได้เลยว่า A ก็คือ determiner ถูกไหมคะ beautiful ก็ตรงกับ opinion หรือคุณลักษณะ young ก็ตรงกับอายุหรือ age ส่วน skinny ก็ตรงกับรูปร่างนะคะ fat skinny ตรงนี้จะเป็นเรื่องของรูปร่าง ส่วนขนาดอะคำว่า thin อะจะอยู่ที่ขนาดนะคะคำว่าขนาดบางขนาดเล็ก แต่ว่าไอตัว skinny ที่ผอมมากผอมติดกระดูกเนี่ยจะเป็นอยู่ในส่วนของรูปร่างนะคะ Chinese ก็เป็นสัญชาติ girl ก็เป็นคำนามนะคะ ที่เราท่องว่า noun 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 เพราะข้อสอบเก่าๆ มันเคยออกคำนามหลายคำมาเรียงต่อกันนะคะ ก็ให้เข้าใจตามนี้ ยังไงพี่ดาก็ฝากโครงสร้างของ adjective order ให้นักเรียนไปทบทวนกันด้วยนะคะ ดังที่เห็นในตัวอย่างนะ ได้เอาตัวอย่างมาให้ ก็ตามนี้เลยนะคะ ก็จะอาจจะช่วยให้เราทำข้อสอบได้ด้วยลำจำคุณขนาดอายุรูปร่างสีสัญชาติวัสดุ noun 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 ใครไม่สะดวกในแบบภาษาไทยก็สามารถที่จะฝึกฝนจดจำในรูปแบบภาษาอังกฤษก็ได้ opinion size age shape color origin material purpose and noun นะคะ ชอบแบบไหนเอาแบบนั้นแล้วฝึกทำโจทย์นะ นี่คือเรื่องของ adjective order นะคะ ต่อไปค่ะ เราไปคุยกันข้อต่อมา ข้อนี้เด็กบอกว่าผมจำแม่นเลย โจทย์มันว่าแบบนี้นะคะ if you want มันบอกว่า if you want to know someone's telephone number ถ้าคุณต้องการที่จะรู้เบอร์โทรของใครนะคะ ถ้าคุณต้องการที่จะรู้เบอร์โทรของใคร if you want to know อยากรู้เบอร์โทรใคร ให้ไปจุดจุดจุด in phone book นะคะ ให้ไปจุดจุดจุดข้อ 1 look it up look it up แปลว่าอะไร ข้อ 2 do away with it ข้อ 3 cut it off ข้อ 4 catch up with จำได้เลยค่ะ ใครทำโจทย์บ่อยๆ จะจำได้เลยว่าทุกคำออกข้อสอบเก่ามาหมดแล้ว โดยเฉพาะข้อนี้ ถ้าย้อนกลับไปดูวิดีโอเฉลยของดาวนายร้อยจะเห็นว่าเราเคยให้เทคนิคมา คุ้นๆไหมคะ Look for คือมองหา ถ้ารถมาต้อง look out มองลงคือ look down ย้อนเรื่องราวคือ look back look on จับตาดู look into คือตรวจสอบ look up หาศัพท์สอบบางคนชอบ look down on ดูถูกมันไม่ดีดูแลนี้ look after look forward to ตั้งตารอเธอ look over คือตรวจตรา เด็กๆบอกว่าพี่ดาครับผมท่องกลอนนี้ได้ ผมเลยตอบข้อ 1 เลยครับ ถ้าคุณอยากรู้เบอร์โทร คุณสามารถค้นในสมุดเล่มเหลืองหรือสมุดโทรศัพท์ได้นะคะ ใครที่อยากได้กลอนนี้นะคะ ให้ย้อนกลับไปดูวิดีโอย้อนหลังของเราได้เลย พี่ฟิซซี่ได้จดลงไปในเฉลยเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะคำศัพท์อื่นๆค่ะ นักเรียนสามารถ pause แล้วก็ ดูคำศัพท์ตรงนี้ได้เลย look up แปลว่าค้นหา do away with แปลว่าล้มเลิกกำจัดออก cut it off แปลว่ากำจัดออกตัดออก catch up with แปลว่าจับได้พยายามเข้าใจมีปัญหานะคะ ก็สามารถ pause ถ้าฟังไม่ทันก็ ทบทวนเนาะ phrasal verb ได้เลย ข้อต่อมาค่ะ เด็กๆรู้สึกมั่นใจมากสำหรับข้อนี้นะคะ เขาบอกว่าขีดเส้นใต้แบบนี้ แสดงว่าโจทย์ต้องการให้หา synonym นะคะ synonym หรือคำเหมือน ขีดเส้นใต้แบบนี้อยากได้คำเหมือน give me a hand แปลว่าอะไรนะคะ บางคนที่ไม่ได้ทบทวนข้อสอบเก่าๆมาก่อน เข้าใจว่ายื่นมือให้ฉัน shake hand หรือเปล่า อะไรหรือเปล่านะคะ แต่ถ้าน้องๆดาวนายร้อยเนี่ย มั่นใจในข้อนี้มากว่าข้อนี้จะต้องตอบว่า Help me ฉันเป็นเอดนี่กลอนนี้มาเลยค่ะนะคะ กลอนนี้เราได้ฝากไว้ให้น้องๆ น้องบอกว่าจำได้ Help me ฉันเป็นเอดในที่นี้ไม่ได้เอดเป็นโรคเนาะเอดแปลว่าช่วยเหลือเหมือนกัน Rescue me คำนี้ก็แปลว่าช่วยเหลือค่ะ Assist me คำนี้ก็แปลว่าช่วยเหลือ Hey you see give me a hand คำนี้ก็แปลว่าช่วยเหลือ Or you can do me a favor คำนี้ก็แปลว่าช่วยเหลือเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นกลอนนี้ก็คือกลอน help me ทั้งหมดนั่นเอง Help me ฉันเป็นเอด Rescue me assist me Hey you see give me a hand or you can do me a favor นะคะ ทั้งหมดออกข้อสอบเตรียมทหารบ่อยมากนะคะ จึงเป็นที่มาของโจทย์ข้อนี้ที่นักเรียนของเราค่อนข้างมั่นใจ I want some help ฉันต้องการความช่วยเหลือ Could you give me a hand ช่วยฉันหน่อยได้ไหมนะคะ ช่วยฉันหน่อยได้ไหม คำตอบจึงเป็นข้อที่ 1 help me นะคะ ส่วนคำอื่นๆ แปลว่าอะไรกันบ้างนักเรียนสามารถ ดูเพิ่มเติมได้ในหน้านี้นะคะ shake hand hold me visit me นะคะ ฝากคำศัพท์เหล่านี้เอาไว้ด้วย ไปดูข้อต่อไปกันเลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ ข้อที่ออกเหล่าตำรวจและเราค่อนข้างจะเก่งตรง เพราะอะไร เพราะมันออกข้อสอบเก่าบ่อย ใครทำข้อสอบเก่าบ่อย ต้องเคยเจอประโยคนี้มาก่อน Do you mind would you mind นะคะ Do you mind would you mind แปลเป็นไทยได้ว่า จะว่าอะไรไหม รังเกียจไหมนะคะ แล้วเราก็ย้ำเสมอว่าเจอโครงสร้างนี้ ส่วนใหญ่ต้องตอบว่าไม่ รังเกียจ ไม่ว่าอะไรหรอกนะคะ รังเกียจไหมกับการช่วยเหลือฉันกับกระเป๋าเดินทางอันนี้นะคะ บางคนตอบ 2 หลายคนพลาดไปตอบ 2 นะคะ Yes, I hope not แปลเป็นไทยว่า รังเกียจไหม รังเกียจสิ ฉันหวังว่าจะไม่นะ มันขัดแย้งกัน เหมือนเดิมค่ะ ข้อที่ออกบ่อยๆ นี่คือข้อสอบเก่าแล้วเอามาออกซ้ำอีกรอบนะคะ No, not at all ไม่เลย ไม่รังเกียจเลยนะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วย มีหนึ่งประเด็นค่ะที่เด็กๆบอกว่า ผมว่าต้องตอบข้อ 4 ครับ รังเกียจไหมที่จะช่วยฉันยกกระเป๋า It would be great to help เขาแปลว่ามันเยี่ยมเลยที่จะได้ช่วย เขาคิดว่า B พูดสำนวนนี้นะคะ เท่าที่เจอกับชาวต่างชาติหรือว่านักเรียนอ่านในเรื่องของวิธีการใช้เราจะพบว่า it would be great to help เราจะใช้ก็ต่อเมื่อยกตัวอย่างสถานการณ์สำหรับข้อที่ 4 นะคะ A บอกว่า Are you lost? เธอหลงทางหรือเปล่า Can I help you? Can I help you? นี่เธอหลงทางหรือเปล่า Can I help you? B ตอบว่า It would be great to help. โอ้ ดีใจจังเลยที่เธอจะช่วยฉัน มันดีมากเลย อะไรแบบนี้ นี่คือสำนวนที่ใช้กรณีที่ยกตัวอย่างค่ะ แต่ถ้าเราใช้การแปล แปลไทยอย่างเดียวคุณตอบ 4 ได้ใช่ไหมคะ อย่าลืมว่าเรื่องของวัฒนธรรมภาษาการใช้แตกต่างจากภาษาไทย เพราะฉะนั้นแค่แปลไทยได้ไม่ได้หมายความว่าจะตอบถูก แต่คุณต้องรู้ลึกรู้จริงแล้วทำโจทย์เก่าบ่อยๆนะคะ สามารถสอบถามข้อสอบเข้ามาได้นะคะ ทางเราพี่ดาและทีมติวเตอร์ยินดีให้คำปรึกษาน้องๆค่ะสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ก่อน เจอกันใหม่เหล่าหน้า สวัสดีค่ะ